นะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกนะครับ สมาชิกลูกตอกสายแข็งนะครับผม วันนี้มา ตัวสลักนะครับ สลักก็จะมีเป็น หัวตันนะครับ แล้วก็หัวรูนะ รอบนี้ มาสองตัวเลยนะครับ มีหัวตันแล้วก็หัวรูนะครับ สติกเกอร์รอบนี้ทำมาไม่ค่อยดีนะ ตัวหนังสือไม่ชัดนะครับ ก็ ไม่ว่ากันนะครับ เป็นแค่สติกเกอร์ ส่วนข้างในคุณภาพ ยังเหมือนเดิมนะครับ คุณภาพยังเหมือนเดิมนะ สติกเกอร์ ให้ร้านเขาทำให้นะปริ้นออกมาไม่ค่อยดีนะครับทำออกมา ไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ชัดนะครับ ตัวหนังสือก็ไม่ชัด รูป ลูกตะกั่วก็ไม่ชัดนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูลูกกันนะครับ โอเค ตัวนี้จะเป็น หัวตันนะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกหัวตันนะฮะ เป็นหัวตันนะครับ สลักเบอร์2นะครับ ตัวหัวตันน้ำหนักจะอยู่ที่ ตอนนี้ลดลงมานะเหลือที่อยู่ที่ 22.6 เกรนนะฮะตัวนี้ ทำกระโปรงลึกกว่าเดิมนะครับ กลุ่ม ใครจะเล่นลูกสลักนะฮะ กลุ่มเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับไม่ต้องตั้งกล้องใหม่นะฮะ สำหรับ ลูกสลักนะครับ แต่ถ้าไหนที่เล่นหัวโดมอยู่ แล้วมาเล่นลูกสลักนะฮะ ก็ จะได้ปรับตั้งปรับจูนกล้องใหม่นะครับ ส่วนเล็ก 1,800 ส่งได้สบายนะครับผม สำหรับลูกสลักนะ ส่วนตัวนี้เป็น หัวรูนะครับ อันนี้เป็นหัวรูนะฮะ นี่ครับ อ๋อนี่เป็นหัวตันนะครับนี่หัวตันนะ นี่หัวรูนะครับ นี่หัวรูนะครับผม รูปทรงก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ เป็นแม่พิมพ์ ชุด เดียวกันนะครับ รูปทรง ก็คล้ายๆกันนะครับผม นี่ เดี๋ยวหมอดูให้ดูชัดๆนะครับ นี่นะครับเป็นหัวรูนะครับตัวนี้ กระโปรงผมทำ ลึกกว่าเดิมนะครับเพื่อที่จะให้น้ำหนักมันลดลงนะฮะ ตัวนี้เป็นหัวรูนะครับ รูปทรงลักษณะลูกก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ หัวรูส่วนหัวตันนะครับ หัวตัน รูปทรงก็จะไม่ต่างกันอะไรมากมายนะ นี่คือรูปทรงของหัวตันนะครับ หัวจะไม่มีรูนะครับตัวนี้ จะเป็นหัวตันนะฮะ โอเคประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ เพิ่งเข้ามานะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของลูกตอกสายแข็งที่จะอัปเดต คลิปใหม่ๆนะครับให้ท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้ ติดตามรับชมกันนะครับว่าจะมีตัวมีแต้มเข้ามาหรือเปล่านะ วันนี้จะใช้เป็น หัวรูนะครับ เป็นหัวรูนะครับผม นะ เดี๋ยวผมขอใส่ โม่นะครับ ก็ บรรจุโม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นหัวรูนะฮะ วันนี้จะล่าด้วยหัวรูนะครับผม จะเป็นหัวรูนะครับ นี่นะฮะ โม่10 นัดนะครับ ไม่หลวมไม่ร่วงนะฮะ ก็ใส่โม่ได้ทุกค่ายนะครับสำหรับลูกสลักนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้จะมีตัวมีแต้มหรือเปล่านะครับ ไปครับไปไปไป เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเก็บแต้มกันนะครับ นู่นนะครับ นู่นนะครับ ปลายต้นนู้นนะฮะ เดี๋ยวเราเดินไปเก็บแต้มกันนะครับ ก็ไม่ได้ไกลนะครับ ระยะทำการนะครับ 28 เมตรนะครับ ไม่ได้ไกลนะครับ ถือว่าระยะเผาขนนะครับ ระยะนี้ นะครับ ปลายยอดนู้นนะครับ เมื่อกี้ส่องมานะฮะ นู่นนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บตัวกันนะ แต่เราต้องเดินข้ามตรงนี้ไปนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดภาพไปนะครับ ไปตรงนู้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมข้ามไปนะ ก็เดินมาถึงต้นแล้วนะครับ ก็จะเป็นต้นนี้นะฮะ จุดที่ยิงมาก็นู่นนะครับ ข้ามฟากไปทางโน้นนะฮะ ก็นู่นเลยนะครับ ก็เจอตัวแล้วนะครับ นี่ฮะ โอเค เดี๋ยวเรากลับจุดซุ่มกันนะครับ กลับจุดซุ่มเหมือนเดิมนะ โอเค เราข้ามมาได้แล้วนะครับ ค่อนข้างรกนะครับ ตรงนี้ ตรงที่ข้ามไปนะ ค่อนข้างรกนะครับ เดี๋ยว กลับไปจุดซุ่มนะฮะ ก็ กลับมาจุดซุ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะนั่ง อีกระยะหนึ่งนะฮะ นั่งดูอีกว่ามันจะมีตัวเข้าหรือเปล่านะครับเดี๋ยว ติดตามรับชมกันต่อไปนะครับผม ใครที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับผม ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไป นั่งซุ่มกันต่อดีกว่านะครับ ไปครับไป เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ จะเรียบร้อยนะครับ ครับผม วันนี้ก็ การล่าก็ ไม่ค่อยประทับใจนะครับ เพราะว่า เหมือนกับว่ายิง ดูในกล้องดูในสโคปนะครับเหมือนกับว่า ยิงโดนนะครับแต่พอไปหาตัวก็หาไม่เจอนะครับ น่าจะ สองแต้มนะครับสองตัวครับสองตัว สองตัวสองจุดนะครับที่ คิดว่าโดนแต่พอไปหาตัวมันหาไม่เจอนะฮะ น่าจะโดนไม่เต็มฮะ เพราะว่าปกติเนี่ย ตัวสลักนะฮะ ถ้าโดนเต็มๆไม่รอดไม่มีสิทธิ์บินนะฮะไม่มีสิทธิ์กระพือปีกนะครับ ก็วันนี้ ก็จัดมานะฮะ2 แต้มนะครับ จัดมา2 แต้มนะครับสำหรับ สลักหัวรูนะครับจัดมา2 แต้มนะครับ สลักหัวรูตัวนี้นะครับ นั่นนะฮะ สำหรับสลักหัวรูนะครับน้ำหนัก 20.2 เกรนนะครับ 20.2 นะฮะ แล้วก็หัวตันนะครับ หัวตันจะอยู่ 22.6 ฮะ ทำน้ำหนักประมาณนี้นะครับผม กลุ่ม ในระยะเดียวกัน หัวรูกับหัวตัน เป็นกลุ่มเดียวกันนะครับใครใช้2ตัวนี้ร่วมกันก็ ใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องปรับตั้งกล้องใหม่นะ ถ้าใช้ตัวนี้ร่วมกันนะครับ เป็นจุด X จุดเดียวกันนะครับสำหรับ 22 เกรนกับ 20 เกรนนะครับ เป็นจุด X เดียวกันนะครับจุด X จุดเดียวกันนะ ก็ ใครที่เพิ่งเข้ามานะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามไว้นะครับ เข้ามาเป็นสมาชิก ในช่องเดียวกันนะครับในช่องลูกตอกสายแข็งนะครับผม สำหรับใครที่สั่งของเข้ามาแล้วยังไม่ได้ก็ ยังรออยู่ก็อย่าเพิ่ง หงุดหงิดนะครับเพราะว่าผมทำไม่ทันจริงๆนะฮะ ก็ ต้องบอกอย่างนี้นะครับผม ไม่ได้มีหน้าร้านหรือว่าอะไรนะครับผมทำงานประจำ ผมจะมีเวลาทำแค่ ช่วงเย็นหลังเลิกงานนะครับ บางวันก็มี OT ก็ต้องทำ OT นะครับ ผมไม่ได้ทำเป็น อะไร ธุรกิจนะครับผมทำ เป็น งานอดิเรกนะครับเป็นงานอดิเรกนะครับสำหรับ ลูกตะกั่วนะ ผมทำงานเป็นงานอดิเรกนะครับเป็นงานเสริมนะครับผม มันก็เลยช้าหน่อยนะครับ ใครที่อยากลองอยากใช้งานนะฮะก็ต้องรอก่อนนะครับ ท่าน สั่งเข้ามาผมบอกว่าผมมีคิวนะครับผมมีคิวผมถ่ายรูปคิวที่ผม วางไว้นะครับท่านก็บอกว่ารอนะฮะ ช่วงเย็นนะครับผมทำลูกตะกั่วแค่ช่วงเย็นนะฮะ ผมทำงานประจำนะครับผม โอเคครับต้อง ขอความเห็นใจตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยนะฮะ ก็ วันนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับเอาไว้เท่านี้สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปออกล่าหรือว่า ชื่นชอบ ลูกตะกั่วชื่นชอบ TCP อย่างนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ สำหรับใครที่ เข้ามาหรือว่าเป็นสมาชิกอยู่แล้วก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็เข้ามาพูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้ก็ ลาไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม